สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการรีวิวประกันภัยนะครับออนไลน์นะครับวันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่ใน session ของต่อประกันรถ .com นะครับมาที่ 724 Insure นะครับใครสนใจเว็บตัวนี้ที่ผมกำลังรีวิวอยู่นะครับก็สามารถดูที่ description นะครับแล้วก็ผมทำคลิกลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับกดลิงก์นะครับแล้วก็มาดูที่หน้านี้พร้อมกันเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับเป็นเรื่องของทางเมืองไทยประกันภัยนะครับทางไทยประกันภัยก็คือสัญลักษณ์ก็คือจะเป็นตัวรูปช้างนะครับก็จะเรียกว่าพี่ช้างนะครับประกันภัยชั้น3ครับช้างเซฟนะฮะพี่ช้างมีแต่ให้ครับเริ่มที่ค่าเบี้ยนะครับ 2,650 บาทต่อปีนะครับซึ่งถ้าหากเป็นฝ่ายถูกเนี่ยพี่ช้างนะครับซ่อมให้ถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับเรามาดูในรายละเอียดกันนะครับเบี้ยประกันภัยต่อปีเนี่ยนะครับก็จะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพแล้วก็รถโดยสารนะครับรถตู้นะครับพี่ช้างเนี่ยมีแต่ให้เนี่ยก็คือค่าเบี้ยนะครับเริ่มที่ 2,650 บาท แล้วก็ถ้าเกิดเป็นรถปิกอัพนะครับก็คือ 3,000 บาทนะครับถ้าหากเป็นรถโดยสารนะครับก็คือ 3,400 บาทนะครับในเรื่องของความคุ้มครองนะครับเราก็จะแยกเป็นฝั่งของรถเก๋งรหัส 110 นะครับแล้วก็จะหัก ทางด้านขวานะครับก็จะเป็นรถปิกอัพแล้วก็รถโดยสารนะครับรหัสก็จะเป็น 320 กับ 210 นะครับ กรณีที่มีการชนนะครับจากคู่กรณีนะครับเป็นยานพาหนะทางบกนะครับก็คือรถชนรถนั่นเองนะครับก็ให้ไปเลยนะครับ 100,000 บาทนะครับกรณีที่เป็นฝ่ายถูกเท่านั้นนะครับถ้าเป็นฝ่ายผิดก็จะไม่ได้นะครับกรณีที่สูญหายไฟไหม้นะครับไม่มีนะครับน้ำท่วมไม่ได้รับผิดชอบนะครับความรับผิดชอบต่อชีวิตร่างกายบุคคลภายนอกนะครับที่1ล้านบาทครับรวมกันแล้วนะครับไม่เกินนะครับ10 ล้านบาทเลยนะครับและถ้าหากเป็นรถเก๋งเป็นรถปิกอัพรถโดยสารนะครับก็ให้อยู่ที่ 500,000 บาทต่อครั้งนะครับ ความรับผิดต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะครับต่อครั้งนะครับถ้าเป็นรถเก๋งนะครับ2,500,000 บาทนะครับแล้วถ้าหากเป็นรถปิกอัพหรือรถโดยสารนะครับก็จะอยู่ที่1ล้านบาทครับอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับ 100,000 100,000 เท่ากันนะครับค่ารักษาพยาบาลนะครับ 100,000 บาท 100,000 บาทเท่ากันนะครับแล้วก็การประกันตัวผู้ขับขี่นะครับ 300,000 บาทต่อครั้งนะครับนั่นหมายความว่าโหให้วงประกันที่สูงทีเดียวนะครับเวลาเราไปเกิดคดีอาญาอะไรต่างๆนะครับ บางครั้งเนี่ยจะเกิดจากการที่เรา เรียกว่า ผิดพลาดไปนิดเดียวนะครับแล้วก็จะทำให้ต้อง มีการประกันตัวขึ้นมาเนี่ยเอากรมธรรม์มาประกันตัวได้เลยนะครับเงื่อนไขในการรับประกันนะครับประเภทรถยนต์ที่รับประกันภัยนะครับต้องเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับไม่ใช่รับจ้างหรือให้เช่านะครับรถยนต์ส่วนบุคคลรถเก๋งไม่เกิน7ที่นั่งนะครับ รถบรรทุกเพื่อใช้เพื่อการพาณิชย์นะครับรถปิกอัพไม่เกิน4ตัน3ที่นั่งนะครับแล้วก็รถยนต์โดยสารส่วนบุคคลไม่เกิน12ที่นั่งนะครับยกเว้นรถตู้ประเภทโดยสารยกเว้นรถตู้โดยสารทุกประเภทเลยนะครับ ไม่รับประกันภัยรถสปอร์ตรถนำเข้ารถตู้โดยสารนะครับ คุ้มครองความเสียหายต่อตัวรถยนต์เนื่องจากการชนกับยานพาหนะทางบกเท่านั้นนะครับแล้วก็ผู้ประกันก็ต้องเป็นฝ่ายถูกด้วยนะครับแล้วก็ไม่จำกัดอายุรถนะครับอันนี้นะครับถือว่าถูกมากๆนะครับปีละ 2,650 บาทนะครับในเบี้ยที่เริ่มต้นนะครับแล้วก็กรณีที่เป็นฝ่ายถูกก็ยังได้รับค่าซ่อมอีก 100,000 บาทด้วยนะครับแล้วก็คุ้มครองคู่กรณีถึง 2,500,000 บาทต่อครั้งนะครับสนใจก็กดสั่งซื้อเลยได้เลยนะครับแล้วก็หากท่าน คิดว่าอยากจะพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ก็กดติดต่อเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับหรือว่าโทรหานะครับหรือว่าถามทิ้งไว้ในเฟซก็ได้นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาตอบนะครับส่วนถ้าเกิดใครเนี่ยคิดว่า มีเพื่อนๆญาติๆนะครับมีรถแล้วก็เข้าข่ายที่ผมเรียนให้ท่านทราบตามนี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะแชร์ต่อได้นะครับก็กดแชร์จากตรงนี้ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมทิ้งลิงก์นะครับใต้คลิปไว้ให้ทุกท่านแล้วนะครับสามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ